ผมลองโทรจากเครื่องมือถือออกนะครับ Gear Fit ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือมันไม่ได้ pair กันอยู่ แพ้แพ้หลุดหลุด เอ้าไม่ขึ้น งานเข้าละ จริงด้วยครับ น่าจะหลุด หลุดจริงด้วย ก็เลยไม่ขึ้น อ่าโอเค ตอนนี้ขึ้นละ ไม่ขึ้น ทำไมอ่ะ เกียร์ผมเป็นไรเนี่ย ชาร์จแบตทีเดียวแล้วโทรเข้าไม่ได้เลย โอเค ไม่เป็นไร จบแค่นี้แล้วกัน <laughs> ตัดจบได้ชั่วร้ายมาก ดูคู่มือกันดีกว่า นี่คือแผนผังการใช้งานนะครับ ก็จะมีบอกมีกด back สไลด์ซ้ายขวา มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม อ่า มีนับ อ่า ไอคอนก็จะมีนับก้าวกำลังกาย วัดอัตราการเต้นหัวใจ การแจ้งเตือน การควบคุมมีเดียนะครับ การตั้งค่า ตั้งเวลาจับเวลา แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี อ่า อ่า สำหรับการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ข้อสังเกตนาฬิกานะครับ เช่นต่อ Gear Fit เข้าอุปกรณ์มือถือจากที่ซื้อมาเพื่อตั้งเวลาให้เที่ยงตรงนะครับ เวลาจะไม่เที่ยงตรงถ้า Gear Fit ปิดเครื่องหรือแบตเตอรี่หมดให้เชื่อมต่อกับเครื่องอุปกรณ์มือถืออีกครั้งเพื่อให้เวลาตรงอ่ะ ไงเป็นงี้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาของ Gear Fit ของคุณอุปกรณ์มือถือนะครับให้นำไว้ใกล้กัน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่องของคุณอุปกรณ์ผ่านบลูทูธระยะไกล สิบ เมตรนะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งกีดขวางระหว่าง Gear Fit กับอุปกรณ์มือถือที่เชื่อมต่ออยู่ ทั้งตัวคนผนังมุมอาคารหรือรั้วนะครับ การกำจัดที่ถูกต้องขยะอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะต้อง กำจัดยังไงเนี่ย ไม่ควรทิ้งผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับของเอ่อหรือผลิตภัณฑ์นั้นเครื่องชาร์จสาย ยู เอส บี นะครับร่วมกับขยะภายในบ้าน สัญลักษณ์นี้คือแบตเตอรี่คู่มือบรรจุภัณฑ์นี้ไม่ควรทิ้ง รวมกับขยะอื่นนะครับเมื่อหมดอายุ เขาบอกว่าเครื่องคุณได้รับการทดสอบภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมและได้ เห็นคุณสมบัติการกันน้ำและกันฝุ่นในสภาวะเฉพาะตรงตามข้อกำหนดของ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ ก็คือ อุณหภูมิในการทดสอบอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า องศานะครับ น้ำลึก หนึ่ง เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาที ถึงแม้ แม้ว่าจะมีการจัดประเภทดังกล่าว แต่เครื่องของคุณไม่ได้ปลอดภัย ไม่ได้ปลอดจากความเสียหายเนื่องจากถูกน้ำสถานการณ์ใดๆอะ เครื่องคุณไม่ได้ปลอดจากความเสียหาย เนื่องจากการถูกน้ำในสถานการณ์ใดๆ หมายความว่าไงวะอ่านแล้วงง คำเตือนใช้งานแบตเตอรี่เครื่องชาร์จอุปกรณ์เสริมและวัสดุ โดยรับรองจากผู้ผลิตก็คือไปสั่งศูนย์เอาครับอย่าไปซื้อร้านตู้ห้ามนำอุปกรณ์ไปสัมผัสกับกระทบกระแทกหรือให้เกิดความเสียหายนะครับป้องกัน แจ็คอเนกประสงค์และขั้วไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้สัมผัสวัต เอ่อไม่ให้สัมผัสนะครับวัตถุที่นำไฟฟ้าเช่นโลหะหรือของเหลวครับบางคนเอาไปใส่กระเหรียญหรืออะไรเงี้ยระวังนะครับอย่าเก็บอุปกรณ์ของคุณไว้ในที่ร้อนหรือเย็นมากๆนะครับอุณหภูมิที่แนะนำคือสามเออ ห้าถึงสามสิบห้า องศาโทษเถอะแต่เมืองไทยนี่สี่สิบอัพ <laughs> อย่าเก็บอุปกรณ์ของคุณใกล้หรืออยู่ในความที่ทำความร้อนนะครับไมโครเวฟอุปกรณ์ทำอาหารบรรจุภัณฑ์แรงดันสูงห้ามแตะเครื่องชาร์จหรือตัวเครื่องขณะมือเปียกอ้าวชิบหายเป็นบอกกันน้ำไงขณะกำลังชาร์จอ๋อให้วางเฉยๆแสดงว่าต้องเช็ดเครื่องให้แห้งก่อนชาร์จนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าคือหลังแขนผมว่าเหงื่อออกอะ แล้วมันคิดดูสิด้านหลังเนี่ย มันเป็นมันเป็นแถบแถบแม่เหล็กอะครับ ที่เอาไว้เอาเมื่อกี้เข็มมาจิ้มแล้วก็ชาร์จนะครับ ต่อมา ห้ามแตะเครื่องชาร์จหรือตัวเครื่องเออไม่ใช่อ่านไปแล้วปิดเครื่องในขณะที่เสี่ยงต่อการระเบิดได้ง่ายเอ๊ะยังไงปิดเครื่องในขณะที่เสี่ยงต่อการระเบิดได้ง่าย อ๋อเวลาฝนตกฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยครับระวังไฟกระชากนะครับห้องผมนี่มีเครื่องสำรองไฟเลยแต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ แบตเหยาบัวผมจะระเบิดเลย <laughs> ดีระเบิดที่สายไม่ระเบิดที่เครื่องระเบิดที่เครื่องเนี่ยคงห้องไหม้ไปแล้ว ปฏิบัติตามคำเตือนและระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งหมดในการใช้อุปกรณ์มือถือขณะขับรถหากเครื่องแตกหักหรือร้อนมากให้หยุดการใช้งาน เครื่องใช้ทันทีแล้วก็ให้ไปที่ศูนย์บริการ Samsung อย่าให้เด็กหรือสัตว์เคี้ยวหรืออมเครื่องอมอ้าวอมจริงๆนะเพราะเอาไอ้ตัวเนี้ยมันเอาสายเปลี่ยนได้ครับ แป๊บนะ สายเปลี่ยนนี่ ถอดมาชิ้นแค่นี้เองอะ ตัวเครื่องมีแค่เนี้ย แล้วก็นี่สายสายเปลี่ยนได้เห็นบอกมีสีส้มสีอะไรนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลย ปึ๊บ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  อุ้ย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  ก็ดีนะครับ คู่มือเขาทำเป็นกระดาษเนี้ยกลางอ่านง่ายดี พอเป็นเล่มๆแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ อย่าถอดประกอบดัดแปลงหรือซ่อมแซมเครื่องของคุณนะครับ การเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ประกันหมดแน่นอน อย่าถอดหรือเจาะแบตเตอรี่เนื่องจากทำให้เกิดระเบิดหรือไฟไหม้ได้ ถ้าคุณมีอาการระคายเคืองที่ผิวหนังสวมใส่เครื่องนี้ให้ถอดเครื่องออกแล้วก็ปรึกษาแพทย์ ไม่ควรทาสีเครื่องของคุณเนื่องจากสีอาจให้เกิดการอุดตัน หรือหากคุณแพ้สีของโลหะอุปกรณ์นี้ รู้สึกคันเป็นผื่นมีอาการบวมที่ผิวหนัง ให้หยุดการใช้งานอุปกรณ์แล้วก็ปรึกษาแพทย์ โปรดใช้บริเวณเฉพาะบุค โปรดใช้บริการเฉพาะของบุคลากรที่มีคุณภาพซ่อมบำรุงและดูแลของเครื่องของคุณ การเลือกใช้บริการซ่อมบำรุงหรือดูแลเครื่องจากผู้ให้บริการที่ไม่มีคุณภาพอาจทำให้เครื่องของคุณเสียหาย และอาจทำให้ ประกันของ ผู้ผลิตนั้นเป็นโมฆะนะครับ การดูแลรักษานะครับ สมบัติคุณสมบัติการกันน้ำกันฝุ่น เครื่องเสียหายถ้ามีน้ำหรือฝุ่นเข้าสู่ตัวเครื่อง ปฏิบัติคำแนะนำเหล่านี้อย่างรอบคอบเพื่อป้องกันอันตราย ห้ามแช่เครื่องลงในน้ำที่มีลึกเกินหนึ่งเมตร และห้ามแช่นานเกินสามสิบนาที อย่าให้เครื่องสัมผัสถูกน้ำที่มีแรงดันสูงเอาชิบหายแล้วไง เช่นคลื่นทะเลหรือน้ำตก ถ้าเครื่องหรือมือของคุณเปียกให้ทำให้แห้งก่อนใช้งานเครื่อง ห้ามนำเครื่องไปสัมผัสถูกน้ำเค็ม สารละลายไอออน หรือน้ำสบู่เอา งี้ก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ใส่นาฬิกาไม่ได้ก็เออแล้วใครก็ใส่นาฬิกาอาบน้ำกัน อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจสารละลายไอออนน่าจะเป็นเรื่องของคลอรีนหรือเปล่าที่อยู่ในสระว่ายน้ำก็คือห้ามใส่ในคงไม่มีใครว่ายน้ำแล้ววัดการกระเต้นของหัวใจอะนะ ถ้าเครื่องร่อน เออร่วงหล่นหรือถูกกระแทกคุณสมบัติการกันน้ำกันฝุ่นของเครื่องอาจได้รับความเสียหาย ถ้าหากเครื่องเปียกให้ทำให้แห้งสนิทด้วยผ้าสะอาดหรือผ้านุ่มๆนะครับ หน้าจอสัมผัสและเครื่องอุปกรณ์อื่นอาจไม่ทำงานเป็นปกติถ้าเครื่องอยู่ในน้ำหรือของเหลวอื่นๆ เนื่องจากเวลาเครื่องจุ่มน้ำนะครับ มันก็จะกระแสไฟฟ้ามันจะกระจายนะครับ ก็ประมาณนี้ สุดท้าย Samsung Gear เข้ากับอุปกรณ์มือถือติดตั้ง Gear Fit Manager บนอุปกรณ์มือถือค้นหา Gear Fit Manager จาก Samsung App นะครับ หรือไปที่ Apps App นะครับ People Land นะ S Singapore samsung com gearfit เพื่อดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อธิบายเรื่องตัวเครื่อง อ่ามีข้างหน้าเป็น body นะ ด้านหลังเป็นเซ็นเซอร์วัดการเต้นหัวใจ มีขั้วชาร์จนะครับ ตัวแท่นชาร์จก็ไปเสียบข้างหลังกับตัวเครื่อง แล้วก็เอาสาย ยู เอส บี ไปเสียบนะครับ ก็ นะ แล้วก็มีหน้าหน้าจอของเครื่องนะครับ เชื่อมต่อเสร็จปั๊บ connect กับมือเอ่อกับนาฬิกา แล้วก็ฝั่งอุปกรณ์มือถือก็จะมีหน้า Gear Fit Manager เป็นการจัดการตัวโปรแกรมนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมว่า Gear Fit นี่ก็ work ดีครับ เฉพาะเจาะจงง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไร ส่วน Gear Gear ทูนะครับ ตอนนี้มี Gear ทู Neo ราคาเท่า Gear Fit ด้วย เอามาจำหน่าย ก็ปรากฏว่า น่าจะขายดีนะในความคิดผม เพราะว่าถึงแม้นาฬิกาไม่มีกล้องก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะว่ากล้องมันเสียงดังมากเลยผมไม่ชอบ คือพูดตามตรงนะ ผมพยายามทำให้กล้องของ Gear ทูเนี่ย พังเพื่อที่เวลาถ่ายรูปจะไม่มีเสียงแต่มันเป็นกฎหมายอะเนอะ ว่าแบบเอ้ยเอาไปแอบถ่ายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไป แล้วก็ ตัว Gear ทูนั้น ขาย แปดพันเก้าร้อย ตัวนี้ Gear Fit นะครับ ห้าพันเก้าร้อย ส่วน Gear ทู Neo ขายเท่า Gear Fit ครับ ห้าพันเก้าร้อย เท่ากันเช่นกัน แค่ตัดฟีเจอร์กล้องออก แต่การวัดการเต้นของหัวใจ เรื่องของอะไร gyroscope อะไรสักอย่างที่การเอียงเครื่องเลยครับทำให้หน้าจอติด แล้วก็ เห็นบอกว่ามี จี พี เอส ด้วยนะ ยิง Foursquare นู่นนั่นนี่ แล้วก็อ่านข้อมูลแถมสามารถตอบกลับได้นะครับ แต่ตอบกลับเป็นลักษณะเช่น ไลน์ ก็จะเป็น emotion สั้นๆ Facebook ก็จะเป็นแบบแค่กดไลค์อะไรประมาณนี้ แต่นี่ทำไม่ได้อ่านได้อย่างเดียว แล้วก็ทางนั้นก็จะสามารถโหลดแอปเพิ่มได้ รู้สึกล่าสุดที่ผมเช็คนี่จะมีแอปอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตัว แต่ถ้าเป็นเกียร์รุ่นแรกนะครับ มีถึง หกสิบ กว่าตัว แต่ผมลองโหลดมาหมดทุกตัวแล้วครับ ลงครบทุกตัว เครื่องแฮงก์ทันทีครับ เพราะเครื่องรองรับไม่ไหว ตัวใหม่ยังไม่ได้ลองว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็มีข่าวเหมือนกันว่ายังยังมีอาการแฮงก์บ้าง นี่มีเพื่อนส่งไลน์มาหา แล้วก็อ่านได้ อ่ะ ส่งเป็น <laughs> สติกเกอร์ดูไม่เห็น ส่งสติกเกอร์มาเยอะจัง อ่านออกคำเดียวอีอี <laughs> โอเค ทั้งหมดนี้คือ Samsung Gear Fit นะครับ ใครไม่มีใครไม่ใช้ผมบอกเลยว่าเชย ตอนนี้นะครับ แนะนำรีบไปซื้อกันมาเร็ว ห้าพันเก้าร้อย บาทเองที่มือถือราคา สองสาม หมื่นยังซื้อกันได้งั้นขอบคุณมากที่ตามชมท่านนี้กันนะครับ ต้องขออภัยด้วยบางทีถ้าเกิดมีติดขัดอะไรบ้างไงผมเองก็จะพยายามดูแลแล้วก็ปรับปรุงเครื่องคุณภาพของวิดีโอ หากมีติชมยังไงก็คอมเมนต์ได้ใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ทางเว็บไซต์ ที วี ดอท ซี ที เค ดอท คอม ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันนะครับงั้นคืนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ติดสิ ติด ติด <laughs> ไม่ไม่ติด กดโฮมก็ได้ อ้าว ทำไมกลับมาหน้าแรก โอเค อ๋อ คำเตือน ถ้าอยากให้หน้าจอนี้ คว่ำ แล้วเครื่องติด โปรดกลับมาหน้าแรกแบบเมื่อกี้ แล้ว แล้วค่อยดับเครื่องนะ แล้วพลิก แล้วมันจะติด ทำไมไม่ติด อุ้ย ไม่ติดอ่ะ ทำไงอ่ะ ตลกจัง รายติดติดติด ไม่ติด กดโฮมก็ได้ ตีลังกา เดี๋ยวรอดูมันดับสิ เห็นบอกว่าสิบวินาทีดับใช่ไหม ติด <laughs> ห่วย อืมล็อกซะแน่นนะ อืม เริ่มงงแล้วทำไมมันไม่ติด อ๋อผมเก็ตแล้ว ผมไปตั้งไว้ว่าตอนสลีปอะให้ไม่มีการ มันวัดว่าผมหลับอยู่แน่เลย นั่นไงจริงด้วย เพราะเวลาหลับมันจะไม่มีการเตือน ผมว่า blocking mode เนี่ยเอา off ไปดีกว่า แล้วก็เอามือถือปิด สามจี เอา โอเค ผมปิดเครื่องนะ นี่ ติดแล้ว โถเอ้ย ไปเปิดตอนหลับอยู่มันก็เลยไม่ติด อ่ะคอยคอยดูนะ ดับนะ ดับนะ อยากดูเวลา นี่มาแล้ว โอ้ จบ